ทุกคนคะมีใครเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะซึ่งวันนี้เราจะมาหลบหนีจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบ easy ง่ายมากเลยนะคะก็คือแบบเป็น epic obby game can you beat the epic obby game นะคะ น่าเล่นมากเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า แล้วคือทุกคนเราเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็น pop case นะคะ แล้วก็จะมี pop it นะ มีให้ด้วย เบื่อทำไม pop it มันบังตาขนาดนี้เนี่ย โห ถ้าใครแบบโดนหลอกแล้วอยู่ก็กดเข้าไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็หัวร้อนมากเลย แต่แบบนี้มันเป็นแบบง่ายค่ะทุกคน ก็ รอดไปจ้า อุ้ยอุ้ย แบบนี้ก็น่าจะง่ายอยู่นะคะ เราจะเล่นแบบไม่ตาย ในเมื่อเขาให้คำว่า easy เรามาแล้ว เราก็ต้องเล่นแบบไม่ตายนะคะ ถ้าตายก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ให้แก่คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ แชร์ให้โลกรู้นะคะ ว่ามีช่องนี้ มีตัวตนจริงอยู่ในโลกนี้นะคะ ก็คลิปอาจจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยอีกนะคะ ทุกคนเราพูดมากเกินไปอ่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สมมตินะว่าเราไม่โดนได้หรือเปล่าเนี่ย เจอ pop it เหยียบได้ด้วย เดินซิกแซก โอ้โห เจ๋งสุด วิอะไรแวบๆเพื่อนนี่เอง ทุกคนเห็นเพื่อนตายใช่ไหม เราจะถ่ายให้ดูเป็นหลักฐานว่าเราจะไม่ตายเพราะแบบนี้นะคะ นั่นไงเราทำได้ นั่นไงเราทำได้เชียร์ทุกคนเราอยู่ด่านไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดานะคะ ก็กระโดดเพลินไปเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะแนะนำแบบดีๆ ที่แบบเล่นเพลินเล่นสนุกเล่นโหดเล่นสยองขวัญเล่นละเมออะไรแบบ <laughs> เล่นแบบละเมอไปฝันอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากได้แบบไหนอะบอกมา คุณ ทุกคน map ที่จะฆ่าเรามาแล้ว map ที่ยาวที่สุดในโลก ขอโทษนะคะทุกคนเราทำไม่ได้เหรอ ต้องได้ทุกคนเราจะไม่มีวันยกเลิก ฟังเอาไว้นะคะว่าคลิปนี้ได้ออกแน่นอน ทุกคนเราจะผ่านแล้ว อันนั้นคือเป้าหมายเรา เอ้า ผ่านนะครับ ขอโทษค่ะ โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านั่นคือเป้าหมายของเรา ทุกคนเห็นเป้าหมายของเราใช่ไหม เห็นก็เห็นนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปถึงให้ได้ ทุกคนด่านที่เรารอคอยมาถึง หมายถึงรอคอยที่จะเตรียมตัวเล่นนะคะ แล้วก็มีวิธีจำแนก สีนะคะ ให้ถูกหลักนะคะ เพื่อให้เรา รอดปลอดโปร่งนะคะทุกคน ทุกคนด่านนี้มาอีกแล้วค่ะ เราก็ใช้ความสามัคคีนะคะ ของเพื่อนแล้วก็เรา เราช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ถ้าคือแบบใครเล่นในคอมนี่คือสวยเด็กจ้ะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ คนวันนี้เราก็มาพบกับด่านลื่นไหล ว้าว แฟบแฟบ อุตส่าห์จะโชว์เท่ซะหน่อย กว่าจะรอดมาได้ อุ๊ย ต่อไปด่านทิพย์ฉลาม ทุกคนเราก็จะถึงเป้าหมาย เป้าหมายก็คือรูปเจ้าตัวนั้นนะคะ คนมาถึงต้นถั่วในความฝันแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้ขึ้นไปหาเจ้ารูปภาพเจ้าหน้าที่นะคะทุกคน เราไม่ได้หนี เราจะขึ้นไปตาย โอ้ยทุกคน หน้าปก หน้าปก กับภารกิจตามล่าหน้าปก โอ้ my god ทุกคนเราก็ได้มาถึงข้างหลังรูปภาพแล้วนะคะทุกคน ก็มาที่ขวาไปสีเหลือง ว้าว เย่เย่เย่ค่ะทุกคน เย่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย ช่วงนี้ฮาโลวีนนะ ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงนี้ออกไปนอกบ้านอย่าลืมล้างมือบ่อยๆกันนะ บ๊ายบาย